เอาครับผมตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เกมจะเปิดแล้วนะผมเอาครับอ๋อ อ๋อว้าวเชียวโอเคครับผมตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วก็ถึงเวลาที่เกมก็จะเปิดเซิร์ฟ ห้าโมงแล้วนะ อัปเดตเสร็จยัง โอ้เสร็จแล้ว ฟิวเอาครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่ซีรีส์ LINE Rangers กันนะครับกับผม Doublekill Phatbeet นะครับอ่ะ ก็ในที่สุดนะอาจจะที่เราเฝ้ารอคอยกับการ delay นะครับสามชั่วโมงใช่ปะบ่ายสองเลื่อนมาถึงห้าโมงนะครับท้ายที่สุด เซิร์ฟก็เปิดสักทีนะครับก็ เอ่อวันนี้นะจริงๆที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ยผมก็จะมาเปิดตัวฟ้าเล่นนะตัวเอตัวฟ้าที่มันแจกอะไอยี่สิบตัวนะครับ แต่เอ่อวันนี้มันเป็นวันที่เกมอัปเดตด้วยนะครับแต่จะเป็นอัปเดตใหญ่เลยนะครับก็คงคงใหญ่มั้ง <laughs> นะในความคิดผมนะผมคิดว่าใหญ่นะครับผมก็อารมณ์ประมาณอ่ะโอเค ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว นอกจากจะได้เปิด กาชาสักนิดหนึ่งแล้ว นะฮะเนี่ยตัวยี่สิบนะ ดีมกันห้า ไอ ดี เยี่ยม โอ้ ยี่สิบห้า นะ ยี่สิบห้าเพิ่มโอกาสธาตุน้ำโอเค เดี๋ยวนะผมวิ่งก่อนเนี่ย เฮ้ยทำไม ฮะ what ฮัลโหล เอ๊ะผมวิ่งเปล่าวะ ผมวิ่งนะนี่ทำไมผมไม่ได้ของ เออแปลกดี ผมจำได้นะว่าเออผมวิ่งไปสองแสนนะผมไม่ได้ของนะผมรู้สึก แปลกใจมากนะอ่า ห้างั้นก็สามสิบ จริงๆต้องได้เยอะกว่านี้นะ จริงๆมันต้องได้เยอะกว่านี้แต่ตัวหายไปในมุดนะตัวจะสเตวิ่งอะนะ อ่ะก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำอะไรกันนะเดี๋ยววันนี้มา เปิดตัวเล่นก่อนนะครับแต่ผมไม่รู้นะครับว่าวันนี้เรามีเพิ่มโอกาสเลยเปล่านะสำหรับไอ้ตู้ไฟฟอร์สนะ คือสถานการณ์ตอนนี้ผมบอกว่าผมรอ ผมรอแค่ไอ้คริสต์มาสมาอย่างเดียว มายัง ยัง เบอร์ ผมเอา สามสิบตัวมาเปิดนี่ดีกว่า มาเปิดหาจระเข้นิวเยอะ <laughs> ได้จระเข้มาผมปั้นแม็กแหละนะผมมีกบอยู่สามสิบกว่า นะ อ่ะ ไหนก็ไหนละเปิดโชว์แล้วกันนะครับ วันนี้น่าจะได้เยอะนะ ตั้งร้อยห้าสิบตัวดูจะออกไหมห้าไอดี คือพอผ่านไปกลางเดือนผมก็แบบรู้สึกว่า โอ้ โอ้เดี๋ยวนี้เขามีแบบโชว์ไอ้นี่เหรอไอ้ขวาบนนี่ว่าเราเหลือบี้กับตั๋วเท่าไหร่นะ เออเจ๋งดี อ่ะ แล้วไม่น่าเชื่อนะอมยิ้มกะโหลมาโผล่ไอเดียสักทีนะครับผมตอนที่เขามาไม่ได้นะ น่าประทับใจ อ่ะ นักเวทเจม โอเค เจม โคนี่สโนว์บอร์ดโอเค อืม น่าประทับใจมากที่ออกมาแต่เอ่อตัวนี่ น่าประทับใจจริงๆเฮ้ย ฮะเอาเหอะนะก็เดี๋ยวเหลืออีกสี่ไอดีเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราต้องไป ดูอะไรหลายๆอย่างก่อนนะครับผมเห็นว่าห้องทดลองอ่ะมันมีอัปเดตใหม่ด้วยใช่ปะไอ รูปแบบการแปรรูปคริสตัลอ่ะ เดี๋ยวผมเก็บไว้นี่ก่อน ผมไม่รู้นะครับว่าวันนี้ผมเอเดือนเนี้ย เราจะทำทำมากี่ทันหรือเปล่าผม ผมคิดว่าไม่น่าทันเพราะว่าช่วงนี้ผมแทบไม่ได้เข้าเล่นเกมแล้วเพราะแบบมันช่วงนี้เบื่อๆเลย พอมันผ่านเอ่อโคลาโบมาสักระยะหนึ่งมันก็เริ่มจะเบื่อๆแล้ว เออ จริงๆนะผมบอกเลยไอ้ระบบฟิลเตอร์ในไอ้ห้องแปรรูปเนี่ยมันควรจะจะมีตั้งนานแล้วนะฮะเพิ่งมาทำ แม่ มันควรจะมีตั้งนานแล้วเลยไม่ต้องมานั่งเลื่อนให้เสียเวลา นะสบายขึ้นเยอะเลย นะ ดีละดีละ ดีมากที่ทำอย่างนี้มา เอ่อส่วนอย่างอื่นก็คง ไม่น่ามีเนาะครับ ล่าสุดผมเพิ่งกดไปได้กบดำอีกสามตัว ช่วงนี้คืออดีหลักรวยกบดำมาก แต่ไม่รู้จะปั้นอะไร ไม่ยอมออก <laughs> ถ้าไม่ยอมออกเขามันก็ได้แค่นั้นนะ เอ่อส่วนกิว ระบบกิวแป๊บนึงนะโอ้ สักพลเออ I don't think so I don't think so นี่อะไรฮะ โอ้เดี๋ยวนี้เรามีภารกิจกิวด้วย เข้าร่วมในร้อย guild raid อันนี้คือต้องทั้งกิวทำใช่ป่ะอ่า เพราะมันเป็นไปไม่ได้ครับที่คนคนจะทำได้เอ่อร้อย guild raid นะเป็นไปไม่ได้ครับทุกคนจะต้อง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันนี้ผมคิดว่ามันอาจจะเป็น quest สัปดาห์ เนาะหรืออาจจะเป็นแค่อีเวนต์ห้าวัน อันนี้ก็ไม่มั่นใจ นะ อ่า แล้ว guild raid ล่ะมีอะไรไหม เดี๋ยวนะผู้พิทักษ์ มีอะไรไหมฮะ โอ้ เฮียคัมมานะ เอช บี กับ Thunder นะ หลังจากที่เราติดแงกกับเอ่อ หกคนแรกมานานนั้นในสุด เอช บี กับ Thunder ก็มานะครับผม โอเค อืม เดี๋ยวจะให้ดูว่าโหดขนาดไหนแต่จริงๆคือสองคนเนี้ย สะท้อนไม่ได้เนาะใช่ป่ะ นี่คือ เอส บี อ่ะ skill อมตะคือไม่ไม่มีทางอะถ้าเกิดกดอมตะนี่คือนั่นไปแต่ Thunder ผมไม่รู้ไม่รู้นะว่าสะท้อนได้หรือเปล่า ค้อนแห่งแสงทำให้ศัตรูที่กำหนดสภาพและความสามารถสร้างกระแสรุนแรงแก่ศัตรูด้วยค้อนขนาดยักษ์อันเนี้ยน่าจะสะท้อนได้คิดว่า Thunder น่าจะสะท้อนได้ นะ กระสุนมีเพิ่มแค่ สองคนนะ โอเค ส่วน Guild War อันนี้ยังนะฮะของ Guild War นี่จะไปเริ่มอีกทีนึงเลยคือวันที่ยี่สิบนะครับผมก็คือ น่าจะอาทิตย์หน้านะครับผมก็รอไปนะช่วงนี้ก็จะได้ว่างๆหน่อยนะครับช่วงนี้ผมก็ขี้เกียจอยู่เลยนะครับต้องขอบคุณเกมมาทำให้ผม เอ่อได้พัก ยาวๆนะครับอ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะใช่ปะ มันจะเหลืออย่างหนึ่งน่าจะเป็นเอ่อหอคอยอนันต์ใช่ปะ นี่ไงหอคอยอนันต์ตอนนี้เรามีถึงชั้นหกสิบแล้ว แดม สองตัวกบดำ แสดงว่าชั้นหกสิบต้องเป็นชมพู ดำ ชมพูแดม ชมพู อืม ผมอยากจะรู้มันยากขนาดไหน ผมแค่อยากรู้นะ ผมแค่อยากรู้ยากขนาดไหน เออ จริงๆผมบอกนะว่าตอนไอเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ไอ stage เนี้ยมัน buff ไฟเลยคือถ้าผมมีชินลานะไอดีนี้คือจบแล้ว เพราะผมมีชินลา max ไอดีสองอ่ะผมเอาไปไปเล่นของคนนั้นโคตรง่ายเลยแล้วเตะแป๊บๆไอโกงแตกอะนะ ดีมาก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณแม่กับนัตสึที่ได้ buff มานะจะเจาะไว้ขนาดไหน ลดแร่ธาตุ โอเค ขอดูหน่อยกันนะว่ายากแค่ไหนนะ ผมเล่นแค่ ไอ ดี เดียวนะนะผมแค่อยากจะ test เฉยๆ เพราะผมบอกว่ากว่ามันจะรีเอ่อหอคอยอนันต์มันคงอีกนานนะ โอ้ เนี่ยผมบอกคอมเนี่ยดีมาก สำหรับไอดีหลักนะต้องใช้คอมนี่อย่างเดียวนะ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว Come on come on เออแค่นั้นแหละ ไม่แน่นะอาจจะได้เปิดสักรอบหนึ่ง <laughs> สอง สองสามหก รอบนี้เป็นน้ำว้าว เป็นน้ำเหรอ เป็นน้ำ เดี๋ยวก่อน ถ้ารอบนี้เป็นน้ำไม่แน่ เอ่อ น้ำ เอาบิวมาแทนเอาบิวมาเจาะ น่าจะ work นะ เอาบิวหรือ คาริสเจาะได้ไหม คุณคิดว่าไอ้ mechanic การเจาะป้อมกับไอ้ใน stage event กับเจาะกรงหอคอยนั้นเหมือนกันไหม จะเฉพาะตัวเวท ผมอยากลองมาก นะขอลองหน่อยกัน เอ่อ ผมอยากลอง โอเค ทีมันจะเป็นหวัดหน่อยนะพอดีเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำมานะ โอ้ย น้ำมูกไหลเลย เผ็ด แต่จริงๆก็คือในแต่รอบอะผมคิดว่านะมันมันต้องพึ่งดวงเลยนะบางรอบอะ ดวงของกงอะนะ บางทีแบบกงมันไปอยู่ไกลมากแล้วเราเจาะไม่เจาะไม่ได้เนี่ย อืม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  no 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 เราขอแค่ไอตัว ฟ้าก็พอ come on มันอยู่นู่น ไปเร็ว มันอยู่นู่นเร็วตีเร็ว come on เออแค่นั้นแหละ โอเค ได้อีกสอง แต่ยากใช้ได้นะคือถ้าถ้าไม่ใช่ธาตุน้ำนี่ยืนไม่ไหวเลยนะ ถ้าไม่ใช่ธาตุน้ำคือโดนชนทีเดียวก็แตกอะ รอบนี้เป็นไม้ อืม เป็นไม้ค่าคอสมันอยู่ติดลบด้วย เอาไงดีเนี่ย มาลองพึ่งเอเลนแล้วกันไทยต้องพึ่งเอเลนละขอลองหน่อย ลองรอบหนึ่งไม่เสียหาย อืมแต่รอบนี้เป็นเอดีแต่สิ เอ้ยไม่ได้นี่หว่าห้ามใช้ไอเทมด้วยโอ้ชิต อ๋อไม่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 มันไม่มี มันไม่มีตัวไม่มีตัวงั้นก็ช่างหัวมันละ ผมลืมดูมันไม่ไม่แจกตัว ไม่ต้องแคร์ เราไม่ต้องแคร์ละ เขาไม่แจกตัวเราก็จะเล่นแบบฟรีสไตล์นะ อืม อาจจะให้เอเลนเอ่อยืนนะแต่ละแถว เอ่อส่งเอเลนทุกแถวเลยตอนนี้เอเลนคือ ยื้อได้นะ โอ้แย่ละเอเลนโดนดูด เลนบน เลนบนเยอะมากระวังให้ดี เลนล่างโอเคเรียบร้อย ก็ถือว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับสำหรับเอ่อหอคอยใหม่นะ สิบชั้นเองนะครับก็ ใครอยากจะท้าทายก็ไปลองเล่นกันนะฮะห้าห้าสองห้าสามนะครับผมอ่ะ ส่วนตอนนี้ฮะก็จะถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับเราจะไปจัดการเปิดเอ่อ ตั๋วสับ ไอ ดี อื่นที่เหลือนะครับว่าจะมีดวงไหมนะครับ <laughs> คำถามนะท่านผู้ชมครับผมไม่รู้ว่าผมจะหวังอะไรกับ ไอ ดี สองนะเนื่องจากว่า ผมก็ปั้นชินลาแม็กไปแล้วเนาะนะครับมีชินลาเป็นเดอะแบกละ ผม ใจหนึ่งก็อยากจะได้บินิมารูนะแต่ว่า เฮ้ยได้มาก็ไม่ไม่น่าจะมีกบปั้นแล้ว ต้องหากบปั้นใหม่หมดนะ ลำบากแย่เลย แต่ถ้าออกมากี่นะ ถ้าออกมากี่นั้นน่าจะคนละเรื่องนะ มันจะออกไหมเนี่ย อืม ดูสภาพน่าจะไม่มีดวง นะ ไม่มีนะผมผมคิดว่าไม่มี ไม่ ผมว่าไม่ ผมว่าไม่มี yeah ไม่มีนะ ดวงหมดแล้วนะครับผม นะอ่ะ เออผมก็ รู้สึกแปลกๆนะว่าไอ้ ผมไม่รู้เป็นที่ผมคนเดียวว่าผมว่าผมวิ่ง stage event แล้วนะเหมือนเขาไม่แจกของให้หรอ ผมเห็นลุงยุทธได้แต่แต่แต่เราผมไม่ได้ ผมก็แปลกใจผมไม่ได้นั่นนะ เวล เอาเหอะนะ เออ มันจะมีอะไรทำให้ผมตื่นเต้นได้บ้างไหม คุณคิดว่ามันจะมีอะไรสักอย่างที่ทำแบบ ทำให้ผมเซอร์ไพรส์ไหม จากการกดเอ่อยี่สิบห้าตัวอย่าง ศูนย์เปล่าวันนี้ นะ ประมาณนะแต่ไอดีผมว่าได้ประมาณยี่สิบห้าตัวนะ ในแค่นี้แหละ ผมไม่เห็นเอ่อโอกาสที่ตัว collabo จะออกมาเลยนะ ผมไม่เห็นปาฏิหาริย์ด้วยซ้ำ นะ เฮ้ย แค่ห้าตัวก็สิ้นหวังแล้วเออรู้ถ้าผมเปิดรูบี้มันจะเหลืออะไรไหมแต่ถ้า ไอ ดี หลักรอบนี้นะถ้าเปิดคริสต์มาสรอบนี้ไม่ออกเจ็ดดาวนะผมไม่รู้จะพูดไงละแบบ เอ้ยคือเราจะไม่มีปาฏิหาริย์อะไรกับเอ่อเกียร์เจ็ดดาวเลยอะ เอาจริงเหรอ แบบ หลาย collabo นะที่ผมพยายามจะเปิดหาเกียร์ collabo แล้วมันมันไม่ออก น้อยใจ เกมไม่ยอมออกนะ เศร้า ส่วนเอ่อ ไอ ดี สี่นี้ผมคงไม่หวังเพราะผมได้อาร์เธอร์มาแล้ว เจ๊ปั้นหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เออ มันก็มีแต่เจ็ดดาวเนอะ เนี่ย ก็เนี่ยไอ ไอ ดีเนี่ยที่ผมได้อาร์เธอร์ นะ ไอ ดี เอ่อสายคลินะมาครับ ไอ ดี สุดท้ายแล้วฮะจะออกไม่ออกครับมาดูกันนะผม เอ้ย วันนี้จะไม่มีดวงเลยกับไอตัวฟ้า ไม่มีเหรอ ไม่มีจริงอ่ะ ไม่มี โอเค โอ้ ตัวฟ้าวันนี้เอ่อเล่นเล่นงานผมได้เจ็บแสบมากนะครับอ่า ก็ เปิดไป ห้า ไอ ดี นะ ร้อยยี่สิบห้านะยี่สิบห้าคูณห้าประมาณ ร้อยกว่าตั๋วรวม ห้า ดีไม่ออกนะ น่าประทับใจนะครับผมนะครับอ่ะ ผมก็ไม่ได้คิดมากแล้ว <coughs> ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะก็เดี๋ยว เจอกันอีกทีเลยนะครับน่าจะเป็นเอ่อคริสต์มาสนะผมเดี๋ยวคริสต์มาสผมได้ถล่มเอ่อรูบี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวก็รอดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะเราจะเกินไปพร้อมกันนะครับผมแล้ววันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะครับสำหรับใครที่มารับชมคลิปผมผมว่าผมขอบคุณมากจริงๆนะครับก็ก่อนจบนะอย่าลืมเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดซับเปลี่ยนใจผมต่อไปด้วยนะครับผมจะจะก้าวสู่สองหมื่นซับไปด้วยกันนะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายครับ